เจ้าผมร้อยตรีโชคอุดมภารักษ์ผู้บังคับแถวทหารต้อนรับสำหรับเจ้ากรมแพทย์ทหารบกในโอกาสตรวจเยี่ยมหน่วยสายการแพทย์โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์มีกำลังพลหนึ่งกองร้อยครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ผู้บริหาร โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สองและกำลังพลทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในครั้งนี้ จากการตรวจเยี่ยมและพบปะกำลังพลในวันนี้ทำให้ทราบถึงขีดความสามารถและความพร้อมในการปฏิบัติงานของหน่วยว่าสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บังคับบัญชา ในการตอบสนองภารกิจด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาพยาบาลและการบริการทางการแพทย์ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชน ผมมีความชื่นชมในความพร้อมของหน่วยที่ได้นำเสนอในวันนี้ ส่วนปัญหาข้อขัดข้องต่างๆของหน่วยในวันนี้ ทางกรมแพทย์ทหารบกจะนำกลับไปเพื่อสรุปหาแนวทางสนับสนุนหรือเป็นข้อแก้ไขในโอกาสต่อไป ท้ายสุดนี้ผมขอขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ให้การต้อนรับผมและคณะเป็นอย่างดี และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถืออีกทั้งเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กำลังพลทุกนายและครอบครัวประสบแต่สรรพสิ่งมิ่งมงคลเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัย มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขความเจริญทุกท่านขอบคุณครับ